อ้าววันนี้เปลี่ยนของกินนะ
นี่เป็นของหวานบัวลอย
ก็เที่ยวนั้นมาเขาบอกอยากจะกินแต่ของหวาน
ฉันไม่ได้ย้ามาเลยค่ะ
สมมติ
เปล่าก็รู้ว่าจะมาจะจำ
ฉันสะกิดเอาโทรศัพท์อีกเครื่องฉันก็ถ่ายรูปไว้
ทำไมอ่ะ ทำไม่ได้พอเลยได้แต่ถามว่าเอาย้ามาเปล่า
อ๋อเดี๋ยวติด แล้วก็เดี๋ยว ลูกบอล ไหนวะ ไข่หวานไม่ได้ทำ
แต่ไม่เห็นของ ไม่ทางนี้
ไข่หวานน่ะมันจะเกิดปัญหาเขาบอกว่าถ้าไข่หวานมันต้องให้ตามเฉพาะ
เนี่ย
เจาะจงคน ถ้าในเนี้ยทำกินได้ ก็เลยถามว่าถ้าเราจะทำแล้วก็ถ้ากำหนดเฉพาะ คนแล้วถ้าทำมาไม่พอจะน้อยใจกันดี
ถ้าของนอกเอาไว้ก็มีห้าคน แล้วมันไม่ได้เข้ากันนะ
นอกคันไหนลง
ของไม่หมดขนาดนั้น
ไม่ใช่ขอเที่ยวเราเอาคันไหนลง
คันไหนก็ได้
ไหนบอกไม่มา ว่างแล้วไง ก็พอดีกูให้ตะเคียนมาทานให้ตะเคียนช่วยพูดไปเลย ไม่เข้าหรอก
ไม่ถ่ายข้างถ่ายหน้าไม่เห็นช่วงหน้า ไม่
มีอะไรลองดูแตกก็ได้
ตั้งแต่นั้นเดินมาฝั่งนู้นนู่น เนี่ยเดินถือสองเอง
เอาอันนี้ครับเอาลงมา
เดี๋ยวรอ
เอาคันไหนได้ ก็ได้ ที่เราจำนี้เราลงกิน
มันมีมาทั้งหมด110ถุงนะครับ
ไม่ใช่
เบื้องต้นเขาคุยไว้ทีแรก25 ถึง 30อะครับ หรือ35ที่พี่บอกว่าให้35ก็ได้แล้วแต่
ถามผมไหม ว่ามีกี่คนเราได้กะถูก
แล้ววันนั้นเราคุยไว้ทั้งหมดเท่าไหร่35
35เบื้องต้น35ครับ
มีรายชื่อไหมเนี่ย
มีนักโทษเท่าไหร่
ตอนนี้1,200
ประมาณ2 30ก็น่าจะพออยู่มั้ง
1,240
น่าจะเหลือด้วย
พอดีย้ายยังไม่มา
จะพาไปดู
งั้นก็30นะ30เอาลงเนี่ย30เบื้องต้น3
ถ้าอะไรมันเป็นแหลมๆเดี๋ยวผมก็ ถ้ามีกระดาษ
มีการถ้าสองชั้น
มีกระดาษลังรองก็หน่อยเผื่อเวลาพี่น้องเข็นมันกระแทกเงี้ย
ในห้องมีกระดาษลังไหม
กระดาษลังรองไหมลูก เดี๋ยวเผื่อไปเข็นโดน
บอกให้ไปเอาโต๊ะ นุ่มเอาโต๊ะห้องประชุมมาตั้งเนี่ยเดี๋ยว
หรือไอ้นี่น่ะ มี นี่มั้ยล่ะมีตะกร้าน่ะตะกร้าแบบหั่นผักหรืออะไรเงี้ย
ตะกร้าใส่ผักตะกร้าพลาสติก
นั่นแหละมันจะได้ safe กันกระแทกไอ้นี่
พอแล้วโมได้ปะพอได้ถึงความคนตะกร้า
มาเลี้ยง
ใช่ไหมบอลมีกี่ลูกอะ
มาทำทานเลี้ยงอาหาร
บอลมีกี่ลูกนะ
นักโทษภายในเรือนจำ
บอลมีกี่ลูกนะ
นี่ครับ คณะศิษยานุศิษย์ที่มาพระอาจารย์
ดูหน่อยดิตอนแรกอะ
อย่างนี้มันจะตามถุงเลย
ใช่
ถือว่าติดป่ะ
ไม่งั้น
อันนี้มีกี่ลูกบอลอ่ะ
มีอะไรไม่มีแรง
9 ลูก 9 ลูกเอาลงนี่ไว้สัก
ห้าก็ได้มั้ง
สี่ที่นี่คนน้อยกว่าที่นู่นคนเยอะ
อ๋อที่นู่นเยอะกว่าที่นู่น3,000 กว่า 4,000หนึ่ง แดนละ
มันก็ไว้นี่สามอ่ะ
ลูก 2,000หนึ่ง
ลูกร่วมพันไหมเนี่ย นี่
ลูกนึงอ่ะ
ลูกละ980
ทีละลูกละพัน
ต่อ
เอาไว้สี่ลูกนะ
ลงนี่สี่
ใจถึงประเทศไหนวะ
ไม่แสดงว่ามี10 ลูก
10 ลูกอ่ะ
ลูก
ลง ลง
ไอ้อ่านล่มเลยดิอ่าน
ที่นู่นคนเยอะกว่า
เดี๋ยวตะกร้าอยู่ข้างในก่อน เดี๋ยวพระอาจารย์ถ่ายรูปเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวยกไปสองแก้
ไอ้นั่นมันอยู่ลูกไม่เหรอ
ใคร
ไปตั้งบนโต๊ะ
ไอ้น้ำ
ตัวอย่าง
เบ
ไอ้เบล
ลน่าจะอยู่นู่นมั้ง
ระวังเกี่ยว
ฮัลโหลครับ อ๋อ หนูปอนครับพี่ พอดีจะเข้าข้างในเรือนจำนะครับ กำลังมอบของอยู่เดี๋ยวหนูโทรหาใหม่นะครับพี่ ครับต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ ครับพี่สวัสดีครับ
ถ่ายรูปไม่เห็นป้าย
อะไรเหรอ
พี่เพราะว่าเข้าข้างในอะไรไม่ได้ก็เอาก่อน
อืม
เพราะว่าจะได้รู้ว่าเรามาช่วย ช่วยพูดให้หน่อยดิ อธิบายให้หน่อยก็ได้มาที่เรือนจำที่ไหน มาเลี้ยงอะไรมีอะไรมาบ้าง
ครับสวัสดีครับวันนี้ครับ ทางพระอาจารย์แจ้นะครับ วันนี้เป็น วันคล้ายวันเกิดนะครับผม วันนี้พระอาจารย์แจ้ได้นำ ขนมบัวลอยไข่หวานนะครับมาที่เรือนจำกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์การกีฬานะครับ มามอบให้ที่ เรือนจำกลางนะครับเพื่อให้กับเป็น ขวัญกำลังใจให้กับนช.นะครับทั้งหลายนะครับ นี่ก็ คณะศิษยานุศิษย์นะครับที่ร่วมกัน ทำบุญนะครับผมที่ เรือนจำกลาง ครับผม ครับ อาจารย์ก็มาทำ ทุกปีนะครับผมนะครับมาทำทุกปี ครับที่ให้กับ เกี่ยวกับนช.เรือนจำกลางพระนครศรีอยุธยานะครับที่วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับ เมื่อวานก็เป็นวัน ที่มุทิตาจิตที่วัดนะครับ 3-4 วันแล้วนะครับอาจารย์ยังไม่หยุดพักเลยนะครับ ยัง ทำงานอยู่นะครับ ก็เป็นขนมบัวลอยนะครับผมปีที่แล้วเป็นหมูกระทะนะครับ ปีแล้วเป็นหมูกระทะ ครับ แต่ปีนี้ก็ เปลี่ยนไปเป็นบัวลอย
เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนจะเข้าแล้ว
ครับผมนั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผม